สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟน อย่าลืมกดติดตามพวกเราตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการ KOB and the Gang นะคะ
การ
วันนี้ก็เป็น KOB and the Gang Show เรานะคะก็จะมาประกวดร้องเพลงกันนะคะ ระหว่างเรานะคะกับน้องแพรนะคะ น้องแพรจากช่อง
ดีซีแพพิมพ์ Channel
โอเคค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ไว้ตรงนี้ ก็ดูกันเลย เราจะมาปล่อยฉุบกันนะคะว่า ใครจะเป็นคนที่ได้ร้องคนแรกมาจะ
ยาม
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยองกองกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ
ชุบ
ยิงฉุบ
ยิงชุบ โอเค น้องแพรร้องคนแรกนะคะทุกคน แพรจะร้องเพลงอะไรคะ
น้องชวนน้องลองตาย
เพลงอะไรนะคะ
ชวนน้องลองตาย
โอเคค่ะ ไปพบกับเพลง ชวนน้องลองตาย
เด็กใต้สตอที่อยู่ไม่สวย แต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกันรักใครรักจริง ไม่คิดลอกฟันทำไมเชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมอง ให้ถึงข้างไง ว่าภายในใจมันมันใสซื่อ ไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปลาการังจะพาพี่ตกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมกันด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชำบาสืบสานประเพณีพระขอพรไอ้ใครสุขใจว่าเจดีคอยสองเหล่านี้รักกันตลอดไป ว้าวว้าว โออาโอเอโอโอเอโออาน้องรักพี่น้องนา พี่น้องมั่งมา อยากชวนพี่เที่ยวใต้ มีแต่ของดีๆ ไหว้ปะคานครตี ลบมาจันดี กับพรทานครับ พอวันวายมา ไปน้ำตกลมชิด ถ้าใครรักจริง จะไปไม่ไปมา น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปังกาละน้องจะพาพี่ตกเมื่อตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมกัน กันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชำบาสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ใครสุขใจว่าเจดีคอยสองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าโอ ว่าโอ พาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล เรือลงเลดำดูปังการังน้องจะพาพี่ตกมุกตอนดึกทุกวันแหละมานั่งชมกันด้วยกันสองคนจะพาพี่ไปเลนั่งลุงโนลา ทำงานจำบาสืบสานประเพณี ให้ใคร สวัสดีดี เรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ ว่าโอ
ขอบคุณค่ะ เอาค่ะรอบนี้คือเรานะคะ พบกับเพลงสาวน้อยสั่งแฟนนะคะ ใครชอบใคร ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หากมีเวลามาเยี่ยมบรรดาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปหา แสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้าน ที่กินผักบุ้งแกงขั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามั ว ควายคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับไม่ย้ำน้ำใจ หากพา มาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
พี่หนูสูงเกือบจะเท่าพี่แล้วนั้นอะ
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดถ้าพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพา มาได้แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ช่วยบอกกันด้วยนะคะว่าใครชนะ บ๊ายบาย ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย